Something exciting on this day.
เงินพดด้วงนั้นยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามีใช้กันครั้งแรกในรัชกาลใด แต่สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งกรุงสุโขทัย เงินพดด้วงส่วนใหญ่ทำด้วยเงินบริสุทธิ์ ส่วนพดด้วงที่ทำด้วยทองคำนั้น พบในสมัยรัตนโกสินทร์เท่านั้น พดด้วงมีรูปร่างลักษณะสันฐานกลม ปลายทั้งสองข้างงอเข้าหากันเหมือนตัวด้วงขด มีด้านต่างๆ คือ ด้านบน ประทับตาประจำแผ่นดิน ด้านหน้าประทับตราประจำราชการ ด้านหลังปล่อยว่าง ด้านล่างประทับรอยเมล็ดข้าวสาร ด้านข้างมีรอยค้อน พดด้วงในสมัยสุโขทัยนั้นนอกจากทางราชการจะออกพดด้วงใช้แล้ว ยังเปิดโอกาสให้พ่อค้าประชาชนและเจ้าเมือง ขึ้นมีสิทธิผลิตใช้เองด้วย ดังนั้นเงินพดด้วงในยุคนั้นจึงมีขนาดน้ำหนัก และเนื้อโลหะแตกต่างกันบ้าง พดด้วงในสมัยอยุธยา ทางราชการจะผูกขาดการผลิตเงินตราแต่เพียงผู้เดียว ห้ามผู้ใดผลิตเด็ดขาด หากใครฝ่าฝืนจะถูกลงโทษ พดด้วงสมัยธนบุรียังเป็นที่ถกเถียงกันว่า ในสมัยธนบุรีผลิตเงินตราออกใช้เอง หรือว่าใช้เงินตราของอยุธยา เนื่องจากสมัยธนบุรีมีช่วงระยะเวลาเพียง สิบห้า ปี แต่สันนิษฐานว่าคงมีการผลิตพดด้วงออกใช้ โดยประทับตาจากเป็นตราประจำแผ่นดิน ส่วนพดด้วงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ยังคงผลิตพดด้วงออกใช้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาราชอาณาจักรไทยมีการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศทำให้การค้าเฟื่องฟูมาก การผลิตพดด้วงทำได้ช้าไม่ทันต่อความต้องการ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผลิตเหรียญกระสาบจากเครื่องจักรแทนการผลิตพดด้วง จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ออกประกาศยกเลิกการใช้พดด้วงเป็นเงินตรา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา
On this day, sponsored by P T T.
เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน